สวัสดีครับ เพื่อนสมาชิกแฟนเพจประกันวินาศภัยเชียงรายและก็สมาชิกศรีกรุงโบรกเกอร์ทุกท่านนะครับ พบกับผมเม้งสุภกิจรายการเที่ยวก่อนเฒ่าได้ทุกวันอาทิตย์และวันพฤหัส บ่ายสองโมงนะครับ รายการนี้เราก็จะพาเพื่อนๆไปเที่ยวท่องเที่ยวในจังหวัดเชียงราย และก็จังหวัดใกล้เคียงในเขตภาคเหนือนะครับ แล้วก็จะ เสริมเกร็ดความรู้เกี่ยวกับทางด้านประกัน นะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งประกันรถยนต์ นะครับ ให้กับเพื่อนๆสมาชิกทุกท่าน วันนี้เราพา เพื่อนมาเที่ยวที่ วัดห้วยปลากั้ง ซึ่งอยู่ในเขตอำเภอเมืองจังหวัดเชียงราย วัดนี้มีชื่อเสียงมากๆ วัดหนึ่งนะครับ แล้วก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่มีคน ชาวพุทธนะครับ มาเที่ยวที่ ที่นี่เป็นจำนวนมากทุกๆวันนะครับ เดี๋ยวเราจะพาดูรอบๆรอบๆบริเวณนี้แล้วเราจะพาดูว่า วันนี้มีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวกันเยอะไหม นะครับ เดี๋ยวเราชมกันเลยครับ ด้านหลังของผมเนี่ย นะครับ ที่บอกว่ามีชื่อเสียงเนี่ย เพราะว่าทาง ด้านหลังผมเป็น เจ้าแม่กวนอิม ซึ่งองค์ใหญ่ที่สุดในจังหวัดเชียงรายเลยนะครับ เดี๋ยวเราชมภาพ กว้างๆโดยรวมของวัดห้วยปลากั้งอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายกันครับ ด้านนี้นี่จะเป็นดอย ดอยโพธิสัตว์ กวนอิมนะครับ ซึ่ง ใครๆมาเที่ยวก็จะมาขึ้นไปข้างบนนะครับ ไปสักการะ ไปกราบไหว้นะครับ เดี๋ยวเราจะ ถัดเข้าไปที่ โบสถ์ที่เป็นพญานาคนะครับ เดี๋ยวตามมามาเลยครับ อยากให้เห็นความสวยงามของวัดห้วยปลากั้งนะครับ มีรถ ไว้บริการด้วยนะครับ มีรถไว้บริการด้วย ไม่ละครับ ขอบคุณครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปด้านในกันครับ ทั้ง อุโบสถโบสถ์นะครับ แล้วก็ทั้ง เจดีย์ นะครับ เป็นสถาปัตยกรรมที่สวยงามมาก นะครับ เดี๋ยวเราลองดู ด้านใน แต่ก่อนที่จะเข้าไปนี่ผมต้องขออนุญาตใส่แมสนิดนึง เพราะว่าเราเข้าไปในที่ชุมชนนะครับ ไปกันเลยครับ หลวงพ่อคูณ นะครับ มีหลวงพ่อคูณแล้วก็ อันนี้ เป็นพระพุทธรูปที่ผมไม่ทราบว่า เป็น ท่านชื่ออะไรนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไป ด้านในไปดูความสวยงามแล้วเราค่อยๆเดินเข้าไปครับ จะเห็นว่า แกะสลักพญานาคสวยมากทั้งสององค์ทั้งสอง สององค์ซ้ายขวานะครับ เป็นสีขาว ลักษณะ ลักษณะคล้ายๆกับ วัด ของท่านอาจารย์เฉลิมชัย แต่คนละแบบกันนะครับ คนละแบบกัน เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันครับ มาครับ เดี๋ยวเราชมความสวยงามด้านในนะครับ ความสวยงามด้านในไปกันครับ ไม่มีการทาสีนะครับ เป็นสีขาวหมดเลย นะครับ ลองลองชม แกะสลักสวยมาก ผมคงไม่ได้บรรยายอะไรนะครับ แต่จะให้ดูที่ภาพนะครับ ความสวยงามจากภาพ ด้านบนก็จะสวยงามนะครับ ด้านบนก็จะเป็นเหมือนกับ โคมไฟระย้าลงมา เดี๋ยวเรา จะไปชม เจดีย์ นะครับผมผมเรียกว่าเจดีย์แล้วกันนะครับที่วัดห้วยปากกั้งเนี่ย นอกจากที่เราจะเดินชมเองแล้วถ้าเราอยู่ไกลจอดรถไว้ไกลนะครับจะมีบริการรถรางนะครับบริการรถรางแล้วก็ ไม่มีไม่มี ค่าโดยสารนะครับแล้วแต่ศรัทธานะครับเราก็อย่างเงี้ยครับ นะครับก็แล้วแต่ศรัทธา ครับเราก็ สถานที่ชัดๆนะครับวัดห้วยปากกั้งตำบลริมกก อำเภอเมืองจังหวัดเชียงราย เพื่อนๆสมาชิก ท่านใดที่แวะเวียนมาเที่ยวที่เชียงราย วัดห้วยปากกั้งเป็นอีกหนึ่งที่ที่ต้องมาเที่ยว นะครับจังหวัดเชียงรายเดี๋ยวเราไปชม เจดีย์พระเจดีย์กันครับเชิญเลยครับทางนี้ครับ มีพญานาคทองซ้ายและขวา นะครับ หลายสีด้วยสวยงามครับ สวยงามมากๆ ต้องถอดรองเท้าครับ ที่นี่มีเจ้าแม่กวนอิมที่เป็นไม้องค์ใหญ่ที่สุด ด้านในครับลองชม ลองชมบรรยากาศรอบๆนะครับ ที่นี่มีอีกสองชั้นเดี๋ยวเราเดินดูอีกสองชั้นครับ เชิญตรงนี้ครับ มีสองชั้น จะเป็น จะเป็น ไม้ทั้งหมดเลยนะครับ จะเป็นไม้ทั้งหมดเลยเดี๋ยวเราจะดูทีละองค์ นะครับเริ่มจาก ปางพยากรณ์ นะครับ นี่ปางพยากรณ์ นะครับ ปางเนรมิต ปางเนรมิต ปางประธานพร ปางประธานพรนะครับ ปางอายุยืนต่ออายุ ปางประธานบุตร ผมเข้าใจว่า ท่านที่มีอยากได้บุตรแต่มีบุตรยากน่าจะมาขอนะครับ น่าจะมาขอพรจากท่าน ปางบริกรรมภาวนา ทุกองค์เป็นไม้หมดเลยนะครับ แกะได้สวยงามมากจริงๆ ปางเภสัชนะครับ ปางเภสัช ทาง ประกันวินาศภัยเชียงรายอยากจะให้เพื่อนๆได้เห็นรายละเอียดทั้งหมดโดยรอบนะครับทั้งหมดโดยรอบพยายามจะเก็บรายละเอียดให้หมดเลยนะครับ นี้ปาง ปราบมาร นะครับปางปราบมาร นะครับ ปางบรรทุบรรลุธรรมแรงกรรมนะครับ เราก็วนมาถึงด้านหน้าของ องค์พระเจ้าแม่กวนอิมซึ่งอยู่ด้านล่างซึ่งเป็นองค์ใหญ่นะครับด้านหลัง ปางจาริกเผยแผ่ธรรม นะครับ อันนี้ ปางประธานพร ดีดน้ำมนต์นะครับ และ องค์นี้ ปางปราบมารแบบสามภาคนะครับอันนี้ก็เป็นองค์ที่อยู่โดยรอบชั้นสอง ครับก็มาถึง ในช่วงของเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับจากประกันวินาศภัยเชียงรายโดยผมเม้งสุภกิจ นะครับ เพื่อนๆหลายท่าน เวลาประกันใกล้จะหมดเนี่ยก็ บางครั้ง ก็อาจจะต้องการ ทำสีรอบคัน เก็บสีทั้งหมดให้แลดูเหมือนใหม่ แล้วก็เมื่อต้องการทำประกันหรือต่อประกันในปีต่อไปเนี่ย มันก็จะดู ง่ายขึ้นสะดวกขึ้น นะครับแล้วก็จะได้รับเบี้ยที่ถูกลง นะครับวันนี้เนี่ยผม มีเทคนิคมีเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆในการซ่อมหรือในการทำสีรอบคันแบบที่ไม่ต้องเสีย EXCESS นะครับ แต่ก่อนอื่นเนี่ยผมอยากอยากจะ ทำความเข้าใจกันก่อนนะครับเพราะว่าการทำประกันภัยชั้นหนึ่งเนี่ย ซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยเขาจะคุ้มครอง ภัยหรืออุบัติเหตุจากตัวรถเท่านั้นนะครับเขาไม่ได้ครอบคลุมถึง ปัจจัยอย่างอื่นอย่างเช่นจอดรถ ตากแดดทิ้งไว้นานจนสีมันซีดแล้วเราไปทำอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ได้คุ้มครองนะครับ เขาไม่ได้คุ้มครองประกันนี้ไม่ได้คุ้มครองสิ่งเหล่านี้ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราต้องการทำสีรถโดยปกติแล้วเนี่ยเมื่อเกิดเหตุหรือ อุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆรอยขีดข่วนเล็กๆน้อยๆเนี่ยเราต้องต้องทำการแจ้งประกันทุกครั้งเพื่อประกันเนี่ยจะมีเจ้าหน้าที่มาดูมาถ่ายรูปความเสียหายของรถเรานะครับแล้วก็ออกใบเคลม แล้วเราก็จะไป เคลมเพื่อทำสี ปะผุ นะครับกันรอย นะครับแล้วแต่ เหตุการณ์หรืออุบัติเหตุที่เกิดขึ้น แต่ถ้าเรารวบรวมไว้นะครับโดนเป็นรอยนิดๆหน่อยๆโดนไปขูดล้อขูด บังโคลนขูดอะไรทำนองนี้นะครับเป็นรอยเล็กๆน้อยๆแล้วเราไปรวบเคลมทีเดียวเลยเนี่ย แบบนี้ ส่วนใหญ่แล้วเรามักจะเสียค่า EXCESS นะครับโดยปกติแล้วก็ประมาณ หกพัน ถึง แปดพัน มันขึ้นอยู่กับ ประวัติในการเคลมนะครับขึ้นอยู่กับเงื่อนไขในกรมธรรม์ด้วย นะครับอันนี้ผมก็ต้องฝากบอกเพื่อนๆดูนะครับว่า จะเคลมเนี่ย จะไปรวบทีเดียวเคลมทีเดียวเนี่ยไม่ได้นะครับ คือถ้าเคลมอ่ะมันเคลมมันไม่ใช่ว่าไม่ได้มันเคลมได้แต่ว่าเราเราอาจจะต้องเสียค่า EXCESS ทีนี้เนี่ยแล้วทำยังไงให้ไม่เสียค่า EXCESS นะครับมันก็มีวิธีอยู่เหมือนกัน นะครับแต่ก่อนอื่นนี้แล้วเพื่อนๆต้องรู้นะครับว่า เวลาเขาทำสีเนี่ย รถในแต่ละคันนะเขาจะคิดเป็นชิ้นๆนะครับอย่างเช่นฝากระโปรง แก้มหน้าซ้ายหน้าขวาประตูหน้าซ้ายหน้าขวาประตูหลังเขาคิดเป็นชิ้นเป็นชิ้นเป็นชิ้น นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเราเกิดเหตุหรือไม่เกิดเหตุก็ตามเราไปขูดถนนขูดรถที่เป็นรอยเล็กๆน้อยๆทำให้สีเราถลอกหรือสีเราไม่สวยเนี่ย เราต้องทำการแจ้งบริษัทประกันภัย ที่เพื่อนๆใช้บริการอยู่เพื่อที่จะให้เจ้าหน้าที่เขามาถ่ายรูปและออกใบเคลมให้เรา แล้วเราก็เก็บใบเคลมใบนั้นไว้ นะครับเราเก็บใบเคลมใบนั้นไว้เผื่อว่าเรามี ไปเกิดเหตุการณ์แบบนี้อีกทำให้รถมีรอยมีอะไรอีกเนี่ยเราก็จะทำวิธีการแบบเดียวกันครับก็คือแจ้งบริษัทประกันภัยเพื่อให้บริษัทประกันภัยในส่งเจ้าหน้าที่มาเพื่อดูและออกใบเคลมให้เราแล้วเราก็เก็บใบเคลมเหล่านั้นไว้ พอถึงเวลาใกล้ๆประกันจะหมดนะครับใกล้ๆประกันจะหมดประมาณสักเดือนสองเดือนเนี่ยเราก็เอาใบเคลมทั้งหมดเนี่ยไปทำสีไปเคลมรอบคันแบบนี้ครับเราจะไม่เสียค่า EXCESS นะครับไม่ใช่ว่ารอเป็นรอบคันแล้วไม่มีใบเคลมในแต่ละเหตุการณ์ ไปเคลมทีเดียวเนี่ยเราจะเสียค่า EXCESS แต่ถ้าทำแบบวิธีที่ผมบอกเนี่ยเป็นเทคนิคนะครับเราเก็บใบเคลมไว้แล้ว เวลาประกันของเรารถเราใกล้จะหมดเราถึงเอาใบเคลมที่เราเก็บรวบรวมไว้ไปซ่อมไปทำสีครั้งเดียวอย่างเงี้ยได้ นะครับอันนี้ก็เป็น เกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆที่นำมาฝากกัน นะครับ อย่าลืมครับ นึกถึงประกัน ต้องการทำประกันต้องการซื้อพรบ นะครับไม่ว่าจะเป็นประกันรถยนต์ประกันวินาศภัยนึกถึงประกันวินาศภัยเชียงรายผมเม้งสุภกิจพร้อมที่จะบริการนะครับพร้อมให้บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทักผมมาได้ใน ไลน์ แอดทักผมมาได้ในแฟนเพจนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ กดไลค์ กดแชร์และกด Subscribe ติดตาม YouTube เที่ยวก่อนเฒ่าของผมด้วย นะครับพบกันใหม่ครับคลิปต่อๆไปสถานที่สวยๆร้านกาแฟสวยๆ สถานที่ที่เป็นวัฒนธรรมของ เราภาคเหนือ แล้วรับฟังเกร็ดความรู้ ที่ บางครั้งเราอาจจะมองข้าม บางครั้งเราอาจจะยังไม่รู้เพื่อเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆแฟนเพจและสมาชิกที่ยังไม่รู้นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ผมเม้งสุภกิจและประกันวินาศภัยเชียงรายขอลาไปก่อนสวัสดีครับ